ครับผมจะพาเดินชมตลาดร่มหุบนะฮะ บริเวณนี้ตลาดร่มหุบ รถไฟยังไม่เข้ามานะฮะ กำลังจะเข้ามานะฮะรถไฟ ครับอีกสักครู่ครับจะเข้ามานะตอนนี้ผมกำลัง พาเดินชมตลาดร่มหุบนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าอีกหน่อยร่มจะหุบนะฮะบริเวณนี้ เป็นตลาดในตำนานตลาดร่มหุบ ตลาดที่เก่าแก่แล้วฮะ นักท่องเที่ยวเขาก็มา เดินมาเที่ยวกันเยอะครับ ตรงนี้เป็นสถานีแม่กลองนะ รถไฟจะวิ่งมาจากท่าฉลอมฮะรถไฟจะวิ่งมาจากท่าฉลอม ก็จะวิ่งเข้ามาทางนี้ท่าฉลอม ตอนนี้เขากำลังเก็บกันฮะกำลังเก็บกันตลาดร่มหุบกำลังเก็บกัน พอคงแม่ค้าต่างกำลังเก็บครับ เป็นรัศมีของรถไฟวิ่งเข้ามาต้องเก็บนะฮะ ตอนนี้ร่มก็จะหุบฮะ กำลังทยอยเก็บกันครับ ผมก็พาเดินมาในทางรถไฟนะฮะ ตอนนี้ก็ใกล้เข้ามาแล้วฮะ รถไฟก็ใกล้เข้ามาแล้ว เดี๋ยวนี้ก็กำลังหุบกันฮะเริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับ รถไฟกำลังเข้ามานะฮะตอนนี้ บริเวณนี้นะฮะนี่เขาหุบกันแล้วเริ่มหุบกันแล้วครับ นักท่องเที่ยวก็พยายามชิดครับ เดี๋ยวรถไฟชนนะฮะนักท่องเที่ยวก็ชิดขอบ ทางด้านพ่อค้าแม่ค้าก็หุบร่มครับ ตอนนี้รถไฟกำลังเข้ามานะฮะ รถไฟในตำนานนายสถานีเขาก็จะประกาศนะฮะนายสถานีก็จะประกาศ
โปรดทราบ โปรดระมัดระวังสิ่งของมีค่ากระเป๋าสตางค์โทรศัพท์มือถือ
นะเขาจะประกาศบอก
กรุณาเก็บให้มิดชิดป้องกันการสูญหาย เนื่องจากมีนักท่องเที่ยวและผู้มาใช้บริการเป็นจำนวนมากค่ะ
ครับผม ตอนนี้ก็ขายอาหารทะเลกันเยอะแยะครับขายปูขายปลา
Please be careful your belongings
รถไฟกำลังจะเข้า มาครับ ผมก็กำลังจะไป
around the railway market.
ตอนนี้ก็ปูนะ บริเวณตลาดร่มหุบครับ
Thank you.
ตอนนี้เขาหุบกันแล้วครับรถไฟกำลังเข้ามานะฮะรถไฟกำลังเข้ามา พ่อค้าแม่ค้าก็ต่างหุบร่มกัน นี่แหละเขาเรียกว่าตลาดร่มหุบในตำนานครับ ยังมีให้เราเห็นนะฮะ ก็เป็นจุดไฮไลท์ของจุดขายของประเทศไทยแล้วครับนักท่องเที่ยวเข้ามาก็อยากจะมาชมตลาดร่มหุบครับ เดี๋ยวก็รถไฟก็จะวิ่งเข้ามาครับตอนนี้ พ่อของแม่ค้าต่างทยอยหุบร่มกันครับ มีทั้งผักมีทั้ง ปลาหมึกอาหารทะเลครับเยอะแยะเลยครับ อาหารสดบริเวณนี้เขาเรียกว่าตลาดร่มหุบ